ฮะบ้านหลังเนี้ยนะที่เรียกเรามาซ่อมแอร์นะ เข้าไปดีกว่า เข้าหน่อยครับขอเข้าหน่อยครับ เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยเนี่ยแอร์อยู่นู่นน่ะนู่นน่ะเข้ามาเลยคุยโทรศัพท์แป๊บนะเฮ้ยแกเดี๋ยวแป๊บนะช่างแอร์มาเราคุยกันต่อดีกว่า ก็นั่นแหละหลังจากอย่างนั้นแหละ ครับ เข้ามาแล้วครับ แอร์อยู่นั่นสินะอ๋อโอเคโอเคไปไปไป นี่เหรอเนี่ยโอ้โหแอร์สุดยอดสุดยอดขึ้นไงวะ ขึ้น สมัย อุ้ย อุ้ยมันตกโทษที เฮ้ยแกก็นั่นแหละนะอีผู้ชายคนนั้น มันเล็กจริงๆอ่ะนะ ฉันไม่รู้อ่ะนะว่าคนเนี้ยเขาจะเล็กหรือเปล่านะ น่าจะ เล็กอะมั้ง นะฉันว่างั้นแหละ ใช่ใช่ ฮะ ฮะ ผมไม่เล็กนะครับ ฮะไม่เล็กเหรอไหนมาดูหน่อยสิ <laughs>